คุยพี่นนท์ดีกว่าเอาเรื่องจริงจังบ้าง
เรื่องจริงจัง
ไม่เคยไม่เคยสัมภาษณ์เรื่องนี้แต่ว่า
สัมภาษณ์ว่า
คือพี่อ่ะมีความฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนักแสดงเหรอ
ว่า ใช่อยากเป็นนักแสดง
สมมุติถ้าเลือกได้อะเลือกได้
อยากเล่นเป็นคนโรคจิต
อุ้ยนี่บทบทโรคจิตนี่หลายคนอยากเล่นนะ
อยากเล่นบทโรคจิตที่แม่งมีภูมิหลังหนักๆเช่นแบบ
นี่เฟยไอเฟยเล่นบ่อยปรึกษาได้บทโรคจิต
ไม่ได้เล่น
บอกเป็นเอง
เป็น
เล่น
โอ้น่ากลัวเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เล่นบ่อยไปโดนบ่อย
เออแบบหมายถึงว่า character คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเลือกบทเขาจะเลือกจาก character เราเลยไงนึกออกปะ
อืมอืม
คือบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยน character บ้างเราเบื่อเราอยากเล่นอะไรที่มันแบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกว่าการที่ผมรู้สึกว่าคนนักแสดงที่อยากเล่นเป็นคนโรคจิตอ่ะเพราะว่ามันไกลตัวหรือเปล่าหรือแบบอาจจะ
มันไกลตัวเหมือนมันต้อง
อาจจะได้ได้ ได้ทำอะไรให้เยอะแบบเหมือนได้ทำการบ้านเยอะได้ทดลองตัวเองว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ท้าทายตัวเอง
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด